นะพี่น้องพุ่น พ่อใหญ่จุนพ่อใหญ่น้อยมาฝ่ายใหม่พุ่นเพิ่นเพิ่นเอาแล้วพี่น้อง พุ่นเห็นบ่ อี พี นี่เอ้ยบ่พอ เอาพ่อใหญ่น้อยกับพ่อใหญ่จุนเราเป็นพระเอก อี พี นี่พี่น้องเอ้ย นำหาเพิ่นจนหอดที่เบิดน้ำมันถังหนึ่งพี่น้องจักฝ่ายใดบ่ฮู้ ฝ่ายงามงามเลยพี่น้องพุ่น บ่ฮู้บ่ทราบหรอกฝ่ายใหม่พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ พุ่นเพิ่นเอาละพี่น้องเอา อี พี นี่ติดต่อติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย
อย่าออกบ้านเด้ออย่าออกบ้านเด้อ
บ่ฮู้แล้ว
อย่าออกมาออกก็ไป
เอา มาฝ่ายพี่น้องเอ้ยพุ่น คนเขาเจ้าก็เต็มหนึ่ง เอา อี พี สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดที่สามสิบแปด สามสิบแปดพี่น้องติดตามกันไปยาวๆ อี พี สามสิบแปดเนี่ยก็เอาพ่อจุนก็พ่อน้อยนะพี่น้องไปเป็นพระเอก พุ่น นั่นมันทักทายกล่องนี่ขนาดพี่น้องเอ้ย เอา อี พี นี่ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย เมื่อฝ่ายฝ่ายใหม่จักฝ่ายบ้านไหนดอกพี่น้องเอ้ย โอ้โห อี พี สามสิบแปดนี่นี่ละเพิ่นคือเก่า เอาผู้เฒ่านี่เราเป็นพระเอก คนนี้จากเขื่อนปากม่วนมาพี่น้องเห็นบ่นี่ <laughs> เอฟ ซี เอฟ ซี เขื่อนปากม่วนคือที่หูอยู่หลังนั่นน่ะเบิ่น หนีจากเขื่อนปากม่วนมาหากินน้ำฝายพี่น้องเอ้ย เอา อี พี นี่ติดตามกันไปยากๆครับพี่น้อง
เราแล้ว
อืมพ่อน้อยเอาแล้วพี่น้องเห็นบ่
เรา
บ่ยอมโซ่ปลาพี่น้อง เพิ่นโซ่ปลาขนาดพี่น้อง
ตัวง่ายเลยครับผมมือ
เออ ปลาฝายบ่ค่อยตัวใหญ่ปานใดครับพี่น้อง แต่ว่ามันหัง ปลาไข่พี่น้องเอ้ย ส่วนพี่น้องเสี้ยนเบ็ด หลายปานยังครับ มีแต่เสี้ยนเบ็ด ทั้งพูด ตึกแหพี่น้องเอ้ย มันสู้ไม่เบิ่งพี่น้องพูด เพิ่นตึกแห ผมไม่ฟัง หาปลากันพี่น้อง เพิ่นบ่ให้บอกซื้อฝายพี่น้องเอ้ย นี่นั่นละ ผมก็บ่เคยมาจักเทื่อนี่ละเทื่อแรก เอ้า อี พี สามสิบแปดก็ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย นะพี่น้องใครแตกกันหมานนะพี่น้องเอ้ยพี่ ตัวนึงเอาตัวแรกแหกหมาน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 แล้วนะเบิ่งว่า สีไข่แตกเลยพี่น้องเอ้ย ตัวปลา เอา อี พี สามสิบแปดติดตามกันไปยาวๆแล้วมาก็ผู้เฒ่าคือเก่าแล้วครับคุณ พ่อใหญ่หน่อยพ่อใหญ่จุน สามเฒ่ามาหากินน้ำฝายครับ แฟนปากม่วนลงบ่ได้พี่น้องเอ้ย คุณพี่น้องพ่อใหญ่หน่อยเอาขึ้นเลยพี่น้องคุณ เอ้ยคุณ เอ้ยคุณครับมีตัวโตงามพี่น้องเอ้ยเอา อี พี สามสิบแปดติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ยหากินน้ำฝายอะไรพี่นี่ เขื่อนปากม่วนลงบ่ได้พี่น้องเอ้ยอู้ตายละต้องแห้งพวก อ่ะพี่น้อง เอาต่อไปไปที่นี่มาหันโทรศัพท์เขาพี่น้องเอ้ย อี พี สามสิบแปดติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ยเอา มาอีกแล้วแต่ที่สองพี่น้อง ปลากำลัง ปลาไข่พี่น้องเอ้ยเอา อี พี สามสิบแปดก็ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ยหากินน้ำฝายกันละ เขื่อนปากโม่นลงบ่ได้พี่น้องเอ้ยเขาบ่ให้ลงเพิ่นบ่ให้ลงพี่น้องเอ้ย เอาอีพีนี่ติดตามกันไปยาวๆพี่น้อง คุณออกมาครับ ผู้เฒ่าคือเก่าล่ะพ่อจุนพ่อใหญ่น้อย เดี๋ยวพ่อใหญ่ไก่ก็พ่อใหญ่ซุนก็ลุกสิมาอีกพี่น้องเอ้ย อีพีสามสิบแปดก็ติดตามกันไปยาวๆหากินน้ำฝายเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องพ่อใหญ่น้อยเอาล่ะพี่น้องเอ้ยนั่งเด่นเซ้ยอยู่ จุ๋ยเซ้ยอยู่พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่น้อยเอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้าปลาไก่จะค่ำเลยพี่น้องปลากำลังเข้า อีพี่นี่ก็พ่อใหญ่น้อยพ่อใหญ่จุนนี่ล่ะเดี๋ยวพ่อใหญ่ไก่กำลังสิมาพี่น้อง เอาติดตามกันไปยาวๆครับพี่น้องคุณ หากินน้ำฝายอะไรอีพี่นี่ คุณครับฝาย จักฝายหวานหยังดอกผมก็บ่หูกันผมบ่เคยมาเจอเพิ่นโทรนำ เอาอีพี่นี่เป็นฝายลับแล้วกันพี่น้องเอ้ย พุ่นไปจุนนั่นล่ะพุ่นเพิ่นโซ่ปลาขนาดพี่น้องพุ่นเอ้ยโตใหญ่ๆ เสี้ยนเขื่อนพี่น้องเอ้ยมาหากินน้ำฝายจักสิเป็นจังไดล่ะย่านยามอยู่พี่น้องเอ้ย เขื่อนเสี้ยนเขื่อนปากม่วนเพิ่นเพิ่นหนีจากเขื่อนปากม่วน เอฟ ซี เขื่อนปากม่วนคือสิจักอยู่ดอกเนาะ พอยี่กี้ ลุงเจ้ามาพี่เด้อมาหากินน้ำเขื่อนพี่ อีพี่นี่เพิ่นมาหากินน้ำเขื่อนพอยี่กี้เอ้ย มาอีกแล้วพี่น้องอีกแต้มนึงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาใกล้จะค่ำ อี พี สามสิบแปดนี่ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ยหากินน้ำฝายล่ะ มาพ่อใหญ่น้อยพ่อใหญ่ซุน เป็นพี่น้อง ฝาย งามงามงามพี่น้องพี่ แค้นเบ็ดเพิ่นพี่น้องเพิ่นจะแค้นอยู่เบิ่ง หลายอยู่เพิ่นจะ เพิ่นสิแม่นเสี้ยนเบ็ดแถวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เอ้ามีพี่นี่ติดตามกันไปยาวๆพี่น้อง สายหากินน้ำฝายแล้วล่ะเขื่อนปากมูล เอฟ ซี ลงมาได้เด้อพี่น้องเอ้ย ลงได้อยู่หามเอาอัน ถุงออยลงพี่น้อง เขื่อนปากมูล เพิ่นบ่ให้ออยเพิ่นบ่ให้เทเลือดลงพี่น้องเพราะว่า น้ำมันเสียผู้อยู่ทางใต้เขาใส่น้ำมันอันนั้นครับมันสกปรก เอฟ ซี เขื่อนปากมูลก็ยามลงก็บ่ต้องเอาไปออยนะพี่น้องบ่ต้องเทเลือดเทหยังบ่ เพิ่นให้ลงอยู่ แต่ว่าหาทุ่มออกมา คันหลังจากหาทุ่มอื่นเช้ายามมื้อเช้าวันนี้ครับเพิ่นจังได้ให้ออกเพิ่นสิปิดประตูไว้พี่น้อง เสี้ยนตกปลาเขื่อนปากมูลผมสิบอกไว้ว่า เอาอีพี่นี่ปลาเบิดหาอยู่หากินก็อยู่น้ำฝายน่ะพี่น้อง มาพี่น้องคุณหมอเพิ่นมาพุ่น พ่อใหญ่จุน พ่อใหญ่ซุน พ่อใหญ่น้อย พ่อใหญ่จุน
หลายหลายเว้ย
พ่อใหญ่จุนหรือพ่อใหญ่ซุนสองคนเพิ่นพ่อใหญ่น้อย พ่อใหญ่ไก่พี่น้องเอ้ย เสี้ยนไก่เสี้ยนกูไก่ มาลอย <laughs> สมอยู่ผู้เดียวเพิ่นพี่น้องเพิ่นเพิ่นแนวตกปลาพี่น้องอีสานบ้านเฮา พุ่นเด้อ ปลาเต้นเขาแง่ๆพี่น้องเอ้ย หลายเลยพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ามาเฮ็ด มองให้ปลาเต้นขึ้นพี่น้องมีแต่ปลาขาวปลาสอย เต้นหลายอยู่พี่น้อง เพิ่นยกขึ้นเบิดแล้วพี่หันหันหลายหนึ่ง ของเพิ่น เอาอีพีสามสิบแปดนี่ก็มีแต่ผู้เฒ่าเลยล่ะมานำกันพ่อใหญ่ไก่พ่อใหญ่จุนพ่อใหญ่ซุนพ่อใหญ่น้อย <laughs>
ว่านี่เฒ่าเด้อ เอิ้นข่อยพ่อใหญ่บ่ได้นี่โอ้ย
เออเออจริงนะพี่น้อง
อันเอาซะเนาะ
เพิ่นยังว่าเพิ่นว่าบ่เฒ่าอีกคนหัวขาวเพิ่นเพิ่นเป็นเป็นอยู่พี่น้อง บ่เฒ่าผู้เดียวนี่นะพี่น้องนี่ พ่อใหญ่น้อยนี่พ่อใหญ่น้อยของข้าวสายเอ้ามาฮอดเอาละพี่น้องคุณ เสี้ยนใหญ่คุณหมอเพิ่นเอาล่ะมาฮอดปั๊บเพิ่นก็เอาปั๊บโลด โอ้เพิ่นหมานครับพี่น้องเอ้ยเอ้า อี พี สามสิบแปดติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย อืม อ๋อ อี พี สามสิบแปดติดตามกันไปยาวๆหันกล้องสะดุดพี่น้องเอ้ย เอาไหม คำอยู่พี่น้องเอ้ยผู้ เสี้ยนเบ็ด เพิ่นพากันมาหลาย เสี้ยนเบ็ดตัวบกดผุนทั้งผุนก็แห่พี่น้องเอ้ย เอา อี พี สามสิบแปดก็ติดตามกันไปยาวๆพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องอีกแต้มนึงอีกแล้วพี่เริ่มค่ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอย่าเฮ็ดกลางคืนนี่อยู่ดอกผู้ ผู้เฒ่ามีแต่ผู้เฒ่าไอ้ต่อยมาน้ำกันมาที่ทีมงาน ครบสูตรเบิดทุกคนพ่อใหญ่ไก่พ่อใหญ่จุนสองจุนพ่อใหญ่จุนพ่อใหญ่ซุนพ่อใหญ่น้อย ขาดผู้เดียวพี่น้องอีพีนี่ขาดเสียไหว เอ้า อี พี สามสิบแปดติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย เคลื่อนบ่ได้มานะเพิ่นพ่อใหญ่ไก่บ่ได้เจ็ดแปดโลพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่น้อยเอาละพี่น้องเบิ่งว่าไกลๆเพิ่น เอ้ยคุณเอาของกันพร้อม เอ้ยพูดพูดเพิ่นแอกขนาดพี่น้อง <laughs> เพิ่นอยู่ใกล้กันผู้เฒ่าเอาเอาเอา ของกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องพูด เออ เพิ่นว่าปวดปากก่อนว่าท่านเบ็ดของกันพี่น้องเอ้ย อยู่ใกล้กันนี่ละทีมงาน ทีมงานมีแต่ทีมงานหัวขาวๆเพิ่น เพิ่น ทีมงานเฒ่า เอ้ามีแต่ผู้เฒ่าอาจ้อยพี่น้องมึงเอาพ่อใหญ่หน่อยเอาพ่อใหญ่จุนเอาพ่อใหญ่สุนเอาพ่อใหญ่ไก่น่ะเป็นพระเอก
จะมาของที่
เสียเนี่ยเอาเถียงกันนะพี่น้องเบียดของกันเอาพ่อใหญ่ไก่เอาละพี่น้อง พี่พ่อใหญ่ไก่โซ่กล่องเนี่ยโอ้
โอ้ยอยากให้
พูด พี่น้อง พ่อใหญ่ไก่
ไปยังหมด
เสียนไก่ครับเนี่ยอย่างกุ๊กไก่พี่ เอฟ ซี คือที่หูจักดีอยู่ดอก เอา
อ่าน่ะ
มันที่คำนะพี่น้องเอ้ยก็ได้ทาย ย่านบ่ได้เฮ็ดดอกกลางคืนพี่น้องเอ้ยเบิ่งล่ะ อี พี สามสิบแปดหากินน้ำฝายนะพี่น้องเอ้ยจักฝาย เซ่ฝายบ้านยังผมกับบ่ฮู้คือกันฝายใหม่
เออจะบอกว่าเออจะบอกว่า
<laughs> เพิ่นว่าเป็นฝายลับเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ให้บอก พ่อใหญ่น้อยเพิ่นแพงพี่น้องนี่ เพิ่นบ่ให้บอก เอ้า อี พี สามสิบแปดนี่ก็สิ
ให้เจ้าได้เขาเยอะ
<laughs> ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ยไกลเอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ไอ้ว่ามึงมาไทย
พูดไกลเอาแล้วพี่น้อง
พูด ตัวเขาใหญ่
อู้พ่อใหญ่น้อยก็พ่อใหญ่น้อยเด้อพี่น้องเอ้ยอวยกล่องกันอู้ยบ่โทษแต่สิอวยกล่องพี่น้องเอ้ยเอ้าพูด เอ้ย พูดพี่น้องเอ้ยเอ้า ปลาเข้ายามค่ำนะพี่น้องเอ้ยบ่โทษแต่สิอวยกล่อง เออ
ไปไงไปไงเดี๋ยวเรา
เอ้าอีพี่ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย เสี้ยนใหญ่บักกะเหลืองก็ได้ละพี่น้องเอ้ย อาจารย์ผอเพิ่น เพิ่นก็เอาละพุ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
<laughs> ผอบ้านกระเหลืองพี่น้องเพิ่นมานำ เอฟ ซี เขื่อนปากมูลคือสิจำได้ดีดอกพี่น้องเพิ่นมาหากินน้ำฝายล่ะเขื่อนปากมูลลงบ่ได้ เอ้า อี พี สามสิบแปดติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย บ่ได้ตกปลาดอก ทายเอาแต่พวกเพิ่นนี่ล่ะ ผมเห็นสามแต้มพี่น้องเอ้ย กลางคืนคือสิเฮ็ดว่าไรเราน้ำฝายเพิ่นบ่ให้ไต่ไฟพี่น้องน้อยๆเอาอยู่เลยพี่น้องพุ่นเอ้ยพุ่น
เดี๋ยวไหม
นานเกี่ยวไหมเพิ่นว่าพี่น้องให้เลยครับพี่น้อง ฮะอีพี่นี่ ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ยพี่น้อยก็ได้แน่อยู่พี่น้องเอ้ยตัวปลาตัวน้อยตัวใหญ่สมกันสมปลาฝายนะพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วพี่น้องตัวงามแน่อยู่ไปที่นี่เอ้า ใกล้สิค่ำปลาแห่งเขาดีพี่น้องเอ้ย ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ยเอา เอาพ่อใหญ่จุนพ่อใหญ่พ่อใหญ่ซุนพ่อใหญ่หน่อยล่ะเป็นพ่อเอกพ่อใหญ่ไก่มื้อนี้พ่อใหญ่หน่อยเอาอีกแล้วพี่น้องพุ่นเห็นบ่พุ่นเอ้ยได้ ตกปลาเพิ่นก็ใส่แมสเด้พี่น้องเพิ่นย่านโควิด เข้าท่าอยู่พ่อน้อย กับคุณหมอนี่เห็นบอกเพิ่นใส่แมสไว้อย่างดีครับโค เพิ่นย่านโควิดทีมงานผมจักควบคือหยังได้ มาตกปลาก็อยู่ไกลแต่กันแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกฉีดยาโควิดบ่ทุกคนเนี่ย พ่อน้อยก็พ่อจุนเอาละพี่น้องพุ่นเอ้ยเพิ่นแข่งกันผู้เฒ่าเอาพุ่น เอ้า คุณหมอโซ่กล้องแน่ เพิ่นนี่บ่ยอมโซ่กล้องพี่น้อง <laughs> เจ้าป่าฮี
บ่ไหวเว้ย มามาต่อเลย
เอาแล้วไฟไกล ร่มปานแตกแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่ถ่ายหมู่ป่าบ่เขาของเพิ่น ย้ายไปทางหน้าพุ่นแล้วพี่น้อง เอ้า อีพี่นี่ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ยอยู่นำกันเบิดละ ทีมงาน เออพี่น้องก็เงียบขึ้นยกลงมึง เพื่อของที่บาทคนแกงแน่ คนครับทีมงาน เอฟ ซี เฮ็ดกระจกคือสิฮู้ดีดอกทีมงานเฮ็ดกระจกคือกันครับผม เราอยู่บ้านโพนเมือง เราอยู่บ้านโพนเมืองเฮ็ดกระจกคือกันครับผมมาตกปลามาตกปลาคือกัน เฮ็ดกระจกเฮ็ดอลูมิเนียมคือกันนะครับผมเพิ่น แล้วก็มักตกปลาคือกันครับผม เอฟ ซี แถวบ้านโพนเมืองคือสิฮู้ดีเราสร้างกระจกนำกันคือสิฮู้ดีหรอกครับ ฮะ อี พี ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย อี พี สามสิบแปด พูดน้อยๆเอาอยู่เลยพี่น้อง หมานผู้เดียวล่ะเพิ่น เสี้ยนหน่อยเสี้ยนหน่อย เอฟ ซี ก็สิฮู้ดีดอกหมานเอ้า หมานผู้เดียวครับพี่น้องเอ้า มาพี่น้องแซ่บๆมึงพี่น้องเอ้ยทำไฟจุนก็ไฟจุนเอากันแล้วบ่โซ่กล้องเลยพี่น้องเอ้ย บ่ยอมโซ่กล้องเลย <laughs> เปล่าปลาว่าซั่นแล้วว่า เอ้า อี พี สามสิบแปดติดตามกันไปยาวๆเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกลางคืนบ่ได้ดอกพี่น้องไต่ไฟเพิ่นยันดาคันอยู่ฝาย พูดปลาเริ่มเข้าแล้วพี่น้องไฟจุนเอาอยู่แล้วพุ่นเอ้ยมีโตมงามมาที่ยามค่ำ เฮ็ดทำไหนทำเห็นหงเด้อพี่น้องเอ้ย อี พี นี่ ทำเห็นหงพุ่นเอ้ยไฟจุนมันโซ่ปลาคุณหมอมันโซ่ปลาแล้ว คำแน่ก็สิบ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องเพราะเอียงไฟบ่ได้น้ำฝาย เพิ่นบ่ให้เอียงไฟเพิ่นว่า เอ้า อี พี สามสิบแปดนี่ก็ติดตามกันไว้ยาวๆพี่น้องเอ้ยสิถ่ายจน บ่เห็นหงพุ่นละ พุ่นพี่น้องไฟน้อยเอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมันมืดมืดแน่เด้อพี่น้องนี่ค่ำมามีป่าโดงงาม ไฟน้อยเอาขึ้นอีกพี่น้องเอ้ย เอ้ามาหากินน้ำฝายเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นเสี้ยนเบ็ดก็อยู่ตรงพุ่นก็หลายอยู่พี่น้อง เฮ็ดฝายใหม่พี่น้อง เอา อี พี ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย คำล่ะ มาพอสุดหน่อยพี่น้องพี่น้องกำลังเอาปลาขึ้นพี่น้อง เอ้ยย่ามคำเอา ปลาเขาอีพีนี่เขาย่ามคำพี่น้อง บ่มีแสงบ่เห็นหงไปเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมก็หยุดไว้ไปปิดคลิปตอนเอาปลา ว่าไฟเปิดบ่ได้พี่น้องเอ้ยพอหน่อยบ่ให้เปิดไฟ เอา อี พี สามสิบแปดนี่หากินน้ำไฟแล้วพี่น้องเอ้ย คำปลาเขาเพิ่มคำคำโอ้เห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ยเอา มันใกล้ๆนี่ละเอา เอา อี พี สามสิบแปดติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้เฒ่าไอ้ต่อยแล้วมานํกันพ่อใหญ่จุนพ่อใหญ่ซุน พ่อใหญ่หน่อยพ่อใหญ่ไก่ ขาดเสียไว้พี่น้องเอ้ย อี พี นี่ คำน่ะพี่น้องเอ้ย เปิดไฟเพิ่นก็ไม่เปิดไฟหน่อยไม่เปิดไฟ เอาก็ไปปิดคลิปกันตอน ขึ้นเมื่อเนาะพี่น้องเอ้ย เออเพิ่นเปิดไฟเพิ่นก็ให้แต่เปิด ยามใส่เหงื่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นย่านแสงไฟลงน้ำ พอปลาไฟถึงแสงไฟว่าไรเพิ่นว่า พอไปปิดคลิปกัน บัดเมื่อมันนะพี่น้องเอ้ย อี พี นี่ อี พี สามสิบแปดนี่ ฮะพี่น้องเจอของใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ อี พี นี่พอของใหญ่เลยพี่น้อง หมานคักพี่น้องเอ้ยพอของใหญ่เลย อี พี สามสิบแปดนี่ มาปลาฝายไปแม่น้ำโขงบ่พอบ่พออยู่ฝายพี่น้องเอ้ย เอ้า อี พี นี่ติดตามกันไปพี่น้อง พอของใหญ่ล่ะ ทีนี่เขาก็เห็นพี่น้องพี่เอาขึ้นมา มองกระเป๋าพี่เอา ติดตามกันไปยาวๆพี่น้อง อี พี นี่ ยังไฟเนี่ย มาพี่น้อง อี พี นี่ พอของใหญ่ สองตัวสามตัวอยู่พี่น้อง หลานบ่อยู่พี่น้อง สิได้เมื่อแต่เว้นนะพี่น้องเอ้ยเสียใจขนาดมื้อนี้มันศุกร์หลานบ่อยู่ อี พี สามสิบแปดนี่ก็ให้ เอฟ ซี ป๋าเบิดอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเบิ่งของใหญ่ผมบ่เคยพอของใหญ่ปีน้องก็เห็นของใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่โตงาม อี พี นี่ให้ เอฟ ซี ป๋าเบิดอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน อี พี หน้าจังว่ากันไหมครับพี่น้องปลา พอได้ต้มอยู่ ของใหญ่ มื้อนี้ก็มาครับพี่ละครับพ่อใหญ่จุนพ่อใหญ่น้อย พ่อใหญ่จุนพ่อใหญ่น้อยพ่อใหญ่ไก่นี่ครับ เอ้า อี พี นี่ ให้ เอฟ ซี ป๋าเบิดอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนถูกหวยด้วยเบอร์ มื้อนี้เลขออก <laughs> ถือก็ถึง <laughs> เลขออกไตรบัวพี่น้องเอ้ย อ่า อี พี หน้าจะว่ากันไหมครับพ่อของใหญ่ใน อี พี นี่พี่น้องเอ้ยพี่ โซ่ของใหญ่อีกก่อน นี่ตัวงามพี่น้องเอ้ย เอาครับ อี พี หน้าจะว่ากันไหมครับสวัสดีครับ